โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำ marketing ทำการตลาดนะครับ การตลาดสมัยใหม่ที่เอ่อเรียกว่าเป็นการตลาดอย่างเดียวแล้วในโลกนี้ที่เหลือนะครับ ที่เรียกว่า Content Marketing Content Marketing คุณกำลังเอออยู่ในยุคของที่ว่า คนไม่ดูโฆษณาแล้ว พูดตรงๆเลย คนไม่ดูโฆษณาแล้ว มนุษย์รู้จักวิธีหนีโฆษณาแบบสุดๆ คือเขาเบื่อโฆษณาแล้วเขาแล้วแล้วเขาไม่อยากจะมานั่งดูไอ้เอ่อเอ่อ อะไรก็ตามที่ใครมายัดเยียดแล้วก็บอกว่าของฉันดีนะ ของฉันอย่างง้นอย่างนี้เอ่อไม่มีไม่มีใครสนใจแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในยุคสมัยใหม่ แน่นอนคุณต้องการทำการตลาดให้ตัวเองไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาที่ทำงานเป็นพนักงานหรือว่าเป็นเป็นเอ่อเป็น self self employ หรือว่าทำมีธุรกิจตัวเอง หรือว่า หรือว่าเอ่อทำงานให้บริษัทใหญ่ๆ ทุกคนต้องทำแบรนด์หมดทำ content marketing หมดนะครับทำการตลาดให้ตัวเองคือพูดง่ายๆคือ ไม่งั้นคุณก็จะโดนคู่แข่ง เอาธุรกิจไปหมดนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมจะมาให้เคล็ดลับของการทำ content marketing content marketing คืออะไรคือการที่จะทำการตลาดแล้วก็ ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับกลุ่ม แล้วก็ให้คนที่จะเป็นลูกค้าในอนาคตของคุณเนี่ยเข้ามาหาคุณเอง แล้วลูกค้าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นในลักษณะคนมาซื้อของ แต่ถ้าคุณเป็นคนทำงานบริษัท ลูกค้าคุณคือใครคือคนบริษัทต่างๆ ที่ต้องการหาคนเก่งๆมาทำงานให้เขานะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราเจอเลย เรามาพบกับลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งครับ ชื่อว่า เอ่อหนุ่ยนะครับหนุ่ยกัญญานันท์ใช่ไหมหนุ่ยกัญญานันท์เขาเอ่อเป็น <laughs> เป็นเป็นคนที่มีไฟมากเลยนะครับ เก่งมากๆเลย แล้วก็โอ้โห เรียนรู้จากผมไปเยอะมากเลย แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเขาแบบสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เธอมาแชร์ประสบการณ์และแชร์เคล็ดลับนะครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณหนุ่ยนะคะ
อ่าคุณหนุ่ยชื่อกัญญานันท์นะแต่บางบางคนอาจจะพอจำได้ได้นะครับ
กัญญานันท์ค่ะ
มาในคอร์สของผมเป็นคอร์ส Super วี ไอ พี แล้วก็อัดเทปไป อัดเทปไปคลิปแรกเนี่ยโอ้โห เปิดเปิดเพจเปิดเพจปุ๊บอัดคลิปแรกโอ้โหดังเลย <laughs> เกือบหมื่นวิวใช่ไหมเกือบหมื่นวิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อว่าเพจตอนนั้นชื่อว่าอะไรนะ แต่งงานใหม่ดีไหมนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่งงานใหม่ดีไหมนะเล่าให้เขาฟังหน่อยว่าทำไมแต่งงานใหม่ดีไหมนะ
ก็คือนะคะในเรื่องของชีวิตนะคะก็คือมีมีการผิดหวังใช่ไหมคือจบลงด้วยดีก็คือต่างคนต่างแยกกันแล้วก็วินวินทั้งคู่อาจารย์ตอนนี้ใช่ใช่ตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีความฝันเราอยากจะเที่ยวรอบโลกก็เลยตั้งเป้าหมายว่ามีแฟนใหม่ดีไหมนะอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะใช่ก็เป็นฝรั่งอีกแล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะคะคนไทยเราได้สิ่งดีๆจากต่างประเทศอะไรมาเราอยากจะเป็นแสงสว่างอาจารย์
อ่าคนแรกนี่คือสามีคนแรก เออ เออเป็นฝรั่งอีก เออ
อยากจะมาแบ่งปันอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า
อืม ใช่แล้วเธอเขา เนี่ยถึงบอกว่าเขาเป็นฮีโร่ให้กับผู้หญิงไทยรุ่นใหม่ได้ ผู้หญิงไทยที่แบบว่า เอ่อ บางทีเนี่ยเขาเขาเขายอมทนอยู่กับอยู่กับเอ่อสภาพอะไรที่มันไม่โอเค แล้วเพราะว่าอะไรเพราะคิดว่า ผู้หญิงอ่าคงไม่มีใครเอาแล้วมั้งไม่มีใครเราเอาแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่
ไม่มีใคร
ยังไงก็ได้ทำยังไงกับเราก็ได้มันไม่ใช่ค่ะอาจารย์มันไม่ใช่ตัวของเราเราจะต้องพูดคุยกับหัวใจว่าเราจะต้องทำงานที่เรารักแล้วก็เราจะต้องมีศักดิ์และสีนะคะของตัวเรา
ใช่ใช่ อ่าตกลงเมื่อ เออโอเคแต่ตกลงเมื่อกี้นี่ปูเรื่องมา <laughs> content marketing
ก็ตอนนี้นะคะคุณหนุ่ยก็คือในเรื่องหนึ่งอาจารย์ที่ที่ชอบมากเลยก็คือเรื่องยอดมนุษย์
เออ อ่าโอเค
นะคะยอดมนุษย์นี่ one to many เราสามารถเปลี่ยนโลกได้จากพลังทวีคูณ
ใช่แล้ว
ในเรื่องของการตลาดปัจจุบันอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดมากเลย
อืมเดี๋ยวเอาจาก audio audio book
นะคะแต่ ใช่ค่ะ
ชื่อคู่คู่มือยอดมนุษย์อ๋อโอเคโอเคเออฟังจากอันนั้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ คู่มือยอดมนุษย์นี่เราเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรใช่ไหมคะเราจะต้องทำงานแล้วเราจะเปลี่ยนโลกนะเราเอามาเลยนะว่าการที่เราจะทำตลาดยุคใหม่เนี่ยเมื่อก่อนในอดีตดึกดำบรรพ์เนี่ยเวลาเรา
อืม
ขายสินค้าเราคือ one to one ใช่ไหมอาจารย์แต่ตอนนี้
ใช่ใช่
one to many
ใช่แล้ว
และที่สำคัญเนี่ยมันฟรี
ใช่แล้ว
จาก Facebook นะจาก YouTube นะมันฟรีอาจารย์
<laughs> อืม อืม อืม
มันมันเป็นเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากอ่ะอาจารย์พูดแบบสอนสุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆอืมอืม
นะคะและอีกอันนึงนะ Content Market
อ่าโอเค
นะคะ Content Market นี่สุดยอดเหมือนกันนะคะอาจารย์จะสอนว่าเทคนิคการทำตลาดในปัจจุบันเนี่ยทำอย่างไรนะคะให้ตัวของให้ผลิตภัณฑ์ของเราหรือตัวเราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว
อ่า ใช่แล้ว
นะไม่ต้องไปเดินหรือไม่ต้องไปนั่งรถไฟที่มันช้าไปจรวดเลยถึงลูกค้าอย่างรวดเร็วแล้วฟรีด้วย Facebook ไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่แล้ว <laughs> เก่งจัง เออ เออ ใช่
อาจารย์บอกอะไรเยอะแยะเลยค่ะขอขอดูหน่อยค่ะขออนุญาตนะคะอันนี้นะคะ
อืม
Content Marketing นะคะ
อืม
Content Marketing สุดยอดมากเลยอาจารย์จะสอนเทคนิคการทำตลาดยุคใหม่
อืม อืมอืม
นะคะเขาเรียกว่าการตลาดยุคเอ่อ entrepreneur
อ่า entrepreneur เออ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ต้องการ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการตลาดแบบใหม่ออนไลน์นะคะ
ออนไลน์เออในการตลาดออนไลน์อืม
เยี่ยมมากเลยนะคะเป็นความรู้ที่ทันสมัยแล้วก็ แบบ entrepreneur จริงๆ
อืม ในนี้มันเป็นเป็นเอ่อเป็นที่เรียกว่าแกน box set นะครับแกน box set คือเปิดมา
ค่ะ สวยมากอาจารย์แล้วก็
อ๋อไม่มีซีดี <laughs> นี่เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
อันนี้ตัวอย่างค่ะ
มันมีซีดีอยู่ในนี้สิบสี่เอ่อสิบสองอันนะครับเป็น ดีวี
ค่ะ
ดี เอ่อของสัมมนาสองวันเต็ม
ค่ะ
ซึ่งสัมมนาเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคนเปลี่ยนทำให้คนดังมาหลายคนละ
ค่ะ
เป็นทั้งลุง Love Expert นะครับก็เข้าสัมมนานี้แล้วก็กลายเป็นคนดังระเบิดเลยตอนนี้ แล้วก็เป็นใครอ่ะพุทธอ่ะพุทธ self talk
ค่ะ
เอ่ออะไรโอ้ยเต็มไปหมดเลยนะครับที่ที่ผมสอนในคอร์สนี้ไป
คือคือในอดีตอาจารย์คือบางคนอาจจะคิดว่าการทำธุรกิจหรือการทำงานเนี่ยมันยากวุ่นวายแต่พอเราฟังอันเนี้ยเรานั่งอยู่ที่บ้านนะฮะเราสามารถที่มีรายได้เดือนละ
อ่า เออ เออ เออ
ล้านหรือสองล้านหรือมากกว่านั้นก็ได้
ใช่ ชัวร์อืม
มันเป็นเส้นทางจรวดอาจารย์อะ
ใช่ใช่
ขอใช้คำนี้เลยนะคะ
ถ้าคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าธุรกิจมันต้องเหนื่อยต้องยากนะ คุณกำลังอยู่ในโลกเก่าแล้วคุณอยู่ในโลกเก่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนแล้วคุณจะไปฟังคนพวกนั้นละคนที่มันบอกว่าธุรกิจมันต้องเหนื่อยต้องยากต้องลงทุนต้องโอ้ย
ผิดแล้วเนาะ ค่ะใช่ดึกดำบรรพ์
นั่นไม่ใช่แล้วคุณอยู่ผิดโลกแล้วคุณต้องมาอยู่โลกของผมโลกของผมลูกศิษย์ผมทุกคนรวยเร็วทุกคนภายในไม่ถึงปีเนี่ยโอ้โหรายได้หกหลักเจ็ดหลักกันทั้งนั้นนะครับเออแล้วเขาตั้งเป้ากันปีหน้าจะเป็นแปดหลักกันแล้ว <laughs> ต่อเดือนต่อเดือน
เพราะ เพราะว่าอาจารย์ได้สรุปนะสรุปเส้นทางลัด
อืม
ไว้อย่างเรียบร้อยเลยในเนี้ยนะสุดยอดเลยอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลย
อ่าอ่า อืมอืม อ๋อยินดีครับยินดีครับอ่าสุดแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
เอ่อผมจะให้เคล็ดลับไปอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นเรื่องยากไปหมดนะเคล็ดลับของความสำเร็จวันนี้ก็คือว่าให้คุณเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่มันทำเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายอ่ะเข้าใจไหมไปแล้วคุณไม่ทำอยู่กับคนที่สำเร็จจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลแบบไหนที่ที่คุณถูกสะกดเข้ามาในจิตของคุณคุณก็จะคุณก็จะ กลายเป็นแบบนั้นนะถ้าคนบอกว่าธุรกิจยากธุรกิจยากมันเหนื่อย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเจ๊งคุณกำลังอยู่ผิดโลกแล้วคุณมาอยู่ในโลกออนไลน์ดีกว่านะครับถ้าคุณไปอยู่ในโลกอ่ะมันถ้าคุณคิดเหมือนคนที่คุณคิดนะคนส่วนใหญ่จะคิดแบบเนี้ย คิดถึงธุรกิจคืออะไรไปเปิดร้านไปเปิดไปเปิดเออ
โอ้เหนื่อยนู่นนี่นั่นต้องมีบุคลากรสิบคนห้าคนยี่สิบคนเหนื่อยไปหมดเลยแต่พอ
เออวุ่นวาย วุ่นวาย
content market นะอาจารย์
นั่งอยู่ที่บ้าน
คนเดียวคนเดียวสองคน
ใช่ นั่งอยู่ที่บ้านเงินเข้ามาตลอดอะ
ค่ะนั่นแหละ
เหมือนเสกเงินได้โคตรสบายเลย
<laughs> ชอบมากเลย
คุณต้องมาได้แล้วต้องมาได้แล้วนะครับอย่าไปอยู่ในโลกแบบนั้นมันเศร้าผมผมไปเดินพวก community mall นะโคตรเศร้าเลยผมรู้ผมรู้ว่ามันเจ๊งแน่นอนนะเดิน community mall เมืองไทยเนี่ยเพราะ mall เมืองไทยมันเกิดขึ้นตลอดแล้วร้านค้าโอ้โหเกิดขึ้น ห้างสรรพสินค้าเออห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้นตลอดใหม่ๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็ห้างแล้วก็ร้านเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแข่งขันกันโอ้ยแล้วก็คนก็ไม่มี
การแข่งขันมันสูง
สงสารมากเลยแต่คุณ
มา มาเอาเทคนิคดีกว่าง่ายๆ
ใช่ ใช่
content market นี่แหละ
เมื่อมีที่ bundit dot org นะครับ b u n d i t dot org นะครับเข้าไปที่นั่นหรือว่า inbox เข้ามาที่ เพจของผมเลยนะครับพนักงานของผมก็ดูแลทีมงานของผมก็ดูแลทุกคนอยากได้ content marketing ไปดูได้เลยหรือก็ไปไปช้อปปิ้งได้ใน bundit dot org นะครับ b u n d i t dot org เว็บไซต์ของผมก็เป็นตัวอย่างอันนึงนะครับของการที่ ต้นทุนน้อย แล้วก็ผมไม่ต้องมาห่วงเรื่องเรื่องเรื่องเครียดเรื่องสถานที่เรื่องอะไรไม่ต้องห่วงเลยนะครับโอเคถ้างั้นสุดท้ายนี้ขออวยพรทุกคนนะครับเราสองคนก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับถ้าช่วยคุณได้นะครับผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันอยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับจะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ